กลับมารับฟังข่าวช่วงที่2ครับท่านผู้ฟังครับล่าสุดรัฐบาลประกาศให้ BCG เป็นวาระแห่งชาติหวังดึงคนรุ่นใหม่ร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่เศรษฐกิจ BCG ใช้จุดเด่นและศักยภาพของประเทศในเรื่องของการเกษตรสาธารณสุขการท่องเที่ยวเพิ่มขีดความสามารถให้มากขึ้นซึ่งนายกรัฐมนตรียังชื่นชมแผนยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG พุทธศักราช 2564 ถึง 2569 ด้วย ทั้งนี้ในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG จะเป็นไปในทิศทางใดและปัจจัยของสถานการณ์โลกเศรษฐกิจโลกที่เปลี่ยนไปรัฐบาลควรดำเนินการขับเคลื่อนอย่างไรรวมทั้งโมเดล BCG จะเกิดแรงส่งเชิงบวกหรือเชิงลบอย่างไรหรือไม่นั้นวันนี้เราจะนำท่านผู้ฟังไปติดตามการวิเคราะห์เรื่องนี้จากท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมท่านอดีตรัฐมนตรีสุวิทย์เมษินทรีย์ครับในช่วงของวิเคราะห์ข่าวเช้าวันอาทิตย์ ขอเชิญตามรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังนะครับ ก็อย่างที่พวกเราได้ยินได้ฟังนะครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานั้นท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้ประกาศว่า BCG Model นะครับเป็นวาระแห่งชาตินะครับบางคนก็คงคุ้นกับ BCG Model แต่บางคนอาจจะไม่ทราบว่า BCG Model คืออะไรนะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าจริงๆแล้วประเทศเราเนี่ยจะต้องมีโมเดลเศรษฐกิจที่จะขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้านะครับซึ่งแต่เดิมมาเนี่ยโมเดลเศรษฐกิจเราส่วนใหญ่แล้วเราจะเป็นการพึ่งพานะครับการลงทุนจากต่างประเทศเป็นหลักนะครับแล้วก็มีการแต่เดิมมาเคยทดแทนการนำเข้าก็ไปสู่เรื่องของการส่งเสริมการส่งออก แต่โลกในศตวรรษที่21เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกหลังโควิดเพราะฉะนั้นในโลกหลังโควิดเนี่ยเชื่อว่าแต่ละประเทศนั้นเขาคงจะพึ่งพาตนเองมากขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปกระจายการลงทุนนะไปตาม supply chain กระจายทั่วโลกเนี่ยคงจะเป็นไปได้ลำบากมากขึ้นเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าแล้วประเทศเราจะยืนอยู่บนขาของตัวเองได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นโมเดลเศรษฐกิจที่จะตอบโจทย์โลกในศตวรรษที่ 21 ของประเทศไทยที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของโลกหลังโควิดนั้นคงจะอยู่บน 3 หลักการหรือหลักคิดสำคัญด้วยกันนะครับหลักคิดที่ 1 ก็คือว่าเราจะสร้างความเข้มแข็งจากภายในและเชื่อมประเทศไทยไปสู่โลกได้อย่างไรนะครับหลักคิดที่ 2 ก็คือว่าโมเดลเศรษฐกิจจากนี้ไปเนี่ยเราจะทำไงที่จะเดินหน้าไปด้วยกันและไม่ทิ้งใครไปข้างหลังเพราะว่าที่ผ่านมานั้นก็ต้องยอมรับว่านะครับโมเดลเศรษฐกิจในบางตัวเนี่ยมันทำให้ความมั่งคั่งมันกระจุกแล้วก็ความยากจนมันกระจายนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือหลักคิดข้อที่2ส่วนหลักคิดข้อที่3นั้นก็คือว่าเราจะน้อมนำเอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเชื่อมต่อกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้อย่างไรอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า โลกในอนาคตเป็นโลกที่เรียกหาความยั่งยืนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังโควิดนะครับโลกหลังโควิดนั้นเราจำเป็นจะต้องยืนอยู่บนขาของตัวเองแต่ทำอย่างไรที่จะทำให้คนส่วนใหญ่ของประเทศนั้นได้ผลจากการที่มาขับเคลื่อนเศรษฐกิจร่วมกันนี่คือที่มาเลยเป็นที่มาของนโยบายเศรษฐกิจนะครับที่ชื่อเรียกว่า BCG จริงๆแล้วภาษาไทยเนี่ย BCG เนี่ยก็คือตัว B คือ Bio Economy นะครับก็คือเศรษฐกิจชีวภาพก็คือเศรษฐกิจที่ใช้ฐานชีวภาพซึ่งประเทศเราเนี่ยมีมากมายอยู่แล้วนะครับในส่วนที่2นั้นก็เราเรียกว่าเป็นตัว C ก็คือ Circular Economy ก็คือเศรษฐกิจหมุนเวียนก็คือทำยังไงที่สิ่งที่ทรัพยากรที่เราใช้ไปนั้นมีการหมุนเวียนยิ่งรอบมากยิ่งดีนะครับเพราะว่ามันจะเกิดการประหยัดจากการใช้ทรัพยากรหลายเรื่องนั้นที่เราออกมาเป็น ของเสียเป็นขยะมากมายนั้นมันมีแนวคิดในเรื่องของ Zero Waste ก็คือทำไงให้ขยะนะครับหรือของเสียเป็นศูนย์ซึ่งจะนอกเหนือจากการทำให้เกิดการประหยัดแล้วเนี่ยมันยังเกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มอีกมากมายส่วนตัว G ตัวที่3ก็คือ Green Economy นั้นก็จะเป็นพูดถึงเศรษฐกิจสีเขียวก็คือโลกเรานั้นนะครับจะอยู่ยากขึ้นเพราะว่าในเรื่องของการทำลายทรัพยากรธรรมชาติในอดีตมีมากเหลือเกินนะครับก็มีการนำไปสู่เรื่องของความไม่สมดุลกับระหว่างมนุษย์กับมนุษย์นะครับก็คือทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติก็เลยทำให้เกิดความไม่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเศรษฐกิจ ฐานชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวหรือเรียกง่ายๆว่า BCG Economy Model นะครับจึงเป็นตัวที่จะตอบโจทย์นะครับว่าการขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้านั้นเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนคำถามคือแล้วทำไมต้อง นอกเหนือจากตอบโจทย์ในเรื่องของนะครับ เงื่อนไขสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปของโลกแล้วนะครับจริงๆแล้ว BCG Model นั้นมันเป็นโมเดลที่เรา นำไปสู่เรื่องของการตอบโจทย์นะครับเป้าหมายของโลกที่เราเรียกว่าเป็น Sustainable Development Goal หรือเป้าหมายนะครับการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติได้อย่างเป็นอย่างดีไม่เพียงเท่านั้นนะครับ BCG ซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องของความสมดุลความพอเพียงความพอประมาณทั้งระหว่างความสมดุลระหว่างมนุษย์กับมนุษย์มนุษย์กับธรรมชาติและมนุษย์กับเทคโนโลยีนั้นมันคือหลักคิดของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเรานั่นเองพูดง่ายๆก็คือว่าตัว BCG จะเป็นแพลตฟอร์มทางเศรษฐกิจที่เชื่อมต่อระหว่างแนวคิดของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เข้ากับเรื่องของเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติได้เป็นอย่างดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยคือโมเดลเศรษฐกิจในอดีตนั้นเป็นโมเดลเศรษฐกิจที่เราเรียกว่าทำมากได้น้อยคือต้องใช้ทรัพยากรมากมายแต่ปรากฏว่าออกมาผลลัพธ์นั้นกลับได้มูลค่าค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้น BCG คือการใช้ฐานทรัพยากรของเราแต่บวกด้วยเรื่องของการบริหารจัดการ เรื่องขององค์ความรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมใส่ลงไปเพื่อที่จะเปลี่ยนจากโมเดลแต่เดิมมาเป็นเรื่องของการทำมากได้น้อยกลายเป็นทำน้อยได้มากก็คือทำยังไงที่จะทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มที่มากขึ้นนะครับที่น่าสนใจก็คือว่านะครับ BCG โมเดลที่ท่านนายกรัฐมนตรีกำลังผลักดันเนี่ยนะครับมันต่อยอดในสิ่งที่ประเทศไทยมีอยู่แล้วประเทศไทยนั้นอยู่ในเขตเส้นศูนย์สูตรเพราะฉะนั้นสิ่งที่ประเทศไทยมีก็คือความหลากหลายเชิงชีวภาพแต่พร้อมกันนั้นประเทศไทยมีความหลากหลายเชิงวัฒนธรรมเราจะเห็นได้ว่าในภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคกลางนั้นแต่ละที่มีความหลากหลายเชิงชีวภาพที่แตกต่างกันแล้วก็มีความหลากหลายของวัฒนธรรมที่แตกต่างกันด้วยที่สำคัญก็คือว่าถ้าพวกเราเคยได้ยินได้ฟังนะครับที่รัฐบาลมีนโยบายผลักดัน 10S curve คือ10อุตสาหกรรมแห่งอนาคตนั้นจริงๆแล้ว5ใน10อุตสาหกรรมนั้นก็คือ5ก็คืออุตสาหกรรมที่อยู่ใน BCG นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เป็นสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการเศรษฐกิจฐานชีวภาพเศรษฐกิจฐาน ที่เศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันเชื่อมต่อนะครับระหว่างเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากนะครับในระดับฐานรากไปสู่ระดับของภูมิภาคแล้วก็ไปสู่ระดับโลกได้เยอะเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือคำถามคือและ BCG โมเดลเนี่ยมันเป็นของใหม่หรือไม่บอกว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอย่างที่บอกนะครับก็คือดึงจากฐานของความหลากหลายเชิงชีวภาพไปสู่ฐานของความหลากหลายเชิงวัฒนธรรมนั้นมันคลี่ออกมาได้เป็น4กลุ่มนะครับสาขายุทธศาสตร์สำคัญก็คือกลุ่มแรกก็คืออาหารและเกษตรนะครับกลุ่มที่2ก็คือสุขภาพและการแพทย์กลุ่มที่3ก็คือพลังงานวัสดุและเคมีชีวภาพและกลุ่มที่4นะครับก็คือการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์เราจะเห็นว่ามันเป็นเฉดจากเรื่องของความหลากหลายเชิงชีวภาพนะครับจากฝั่งของอาหารเกษตรไล่ไปจนถึงความหลากหลายเชิงวัฒนธรรมก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ คำถามมีอยู่ว่าและณวันนี้เนี่ยนะครับโมเดลเศรษฐกิจ BCG เนี่ยมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติหรือ GDP นะครับก็ตอบได้ว่าแค่ 4-5 sector นี้นะครับมันครอบคลุมไปประมาณ 21% ของ GDP หรือมีมูลค่ากว่า 3.4 ล้านล้านบาทแล้วก็มีการจ้างงานนะครับ คนของเราเนี่ยประมาณ 16.5 ล้านคน คำถามก็คือว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะผลักดันตัวนี้นะครับไปอีก 5 ปีข้างหน้าเพื่อให้เห็นผลเป็นรูปธรรมนั้นเป้าหมายที่สำคัญในส่วนหนึ่งก็คือ GDP จะเพิ่มขึ้นจาก 21% ในวันนี้ไปอีก 5 ปีข้างหน้านั้นเราคาดว่า GDP ของ BCG นะครับที่จะให้กับประเทศนั้นมีอยู่ถึง 24% ของ GDP หรือมีมูลค่ากว่า 4.4 ล้านล้านบาทแล้วก็มีการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นนะครับ อีกประมาณ 20 ล้านคนคำถามคือการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นนะครับจาก 16.5 ล้านเป็น 20 ล้านคนนั้นเป็นการจ้างงานในลักษณะที่ใช้คนที่มีองค์ความรู้มากขึ้นใช้แรงงานที่มีทักษะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่างยกตัวอย่างเช่นในอุตสาหกรรมเกษตรเราก็จะพูดถึงเรื่องของ Smart Farmer เรากำลังพูดถึงเรื่องของนะครับอุตสาหกรรมที่ไม่ใช่แค่ข้าวยางมันปาล์มแต่หมายถึงเป็นพืชและสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไผ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพะหรืออะไรก็ตามแต่ก็ยังพูดถึงนะครับในเรื่องของการเกษตรแม่นยำรวมถึงเรื่องของสุขภาพแม่นยำนะครับก็คือการแพทย์แม่นยำนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเรากำลังจับทับกันว่า BCG จะขับเคลื่อนไปนั้นเรามองอยู่8มิติสำคัญด้วยกันนะครับนอกเหนือจากมองในเชิงยุทธศาสตร์ว่ามี4สาขายุทธศาสตร์สำคัญนั้นหัวใจที่สำคัญคือการสร้างคนหัวใจที่สำคัญคือการสร้างผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็น BCG Startup ไม่ว่าจะเป็น Smart Farmer ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม ในเชิงสร้างสรรค์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้คือเรื่องของการสร้างอุตสาหกรรมการสร้างคนรวมถึงการพัฒนาในเชิงพื้นที่อย่างที่ผมได้เรียนไว้ว่าความหลากหลายเชิงชีวภาพและความหลากหลายเชิงวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่นั้นทำให้ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกหรือภาคใต้นั้นมีความหลากหลายที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นศักยภาพในการขับเคลื่อน BCG โมเดลในเชิงพื้นที่จะมีอยู่สูงมากก็จะทำให้เกิดการกระจายรายได้กระจายความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่เพียงเท่านั้นนะครับหน่วยงานอย่างในมหาลัยต่างๆหรือสถาบันวิจัยนั้นก็มีการทำวิจัยที่จะยกระดับนะครับองค์ความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวิทยาการชั้นสูงนะครับหรือว่าเทคโนโลยีขั้นแนวหน้าที่เกี่ยวข้องกับ BCG นั้นก็จะเป็นการต่อยอดทำให้มูลค่าของ BCG มากขึ้น นะครับนี่คือ4เรื่องสำคัญที่จะขับเคลื่อนกันต่อไปแต่4เรื่องที่สำคัญที่จะขับเคลื่อนต่อไปมันไปพร้อมกับอีก4ตัวสนับสนุนนะครับสิ่งแรกเลยที่รัฐบาลกำลังทำก็คือเรื่องของการปลดล็อกกฎระเบียบต่างๆนะครับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นรวมถึงนวัตกรรมที่เกิดขึ้นนั้นจำเป็นจะต้องมีเขาเรียกว่าตัว Sandbox ก็คือตัวที่จะทำให้สามารถทดลองทดสอบนวัตกรรมได้นั้นเราจำเป็นจะต้องมีการปลดล็อกกฎระเบียบต่างๆนะครับนี่คือสิ่งที่เราทำกันอยู่รวมถึงมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรบความหลากหลายเชิงชีวภาพเรื่องของวัฏจักร ชีวิตผลิตภัณฑ์ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะสามารถตอบโจทย์นะครับการสร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคตได้เป็นอย่างดีไม่เพียงเท่านั้นนะครับการลงทุนจากนี้ไปมันจะเป็นการลงทุนในเรื่องของที่เราเรียกว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางปัญญาซึ่งจะเป็นหัวใจสำคัญของ BCG ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีธนาคารทรัพยากรชีวภาพการมีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านคุณภาพของประเทศเพื่อที่จะรองรับนวัตกรรมใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นรวมถึงเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับ BCG ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเกษตรอาหารพลังงานหรือท่องเที่ยวนั้นจะต้องอยู่บนฐานของ สิ่งที่เราเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์จะต้องอยู่ในฐานของดิจิทัลแพลตฟอร์มนะครับ แต่ที่สำคัญครับก็คือการสร้างขีดความสามารถของกำลังคนที่จะรองรับการจ้างงานในอนาคต ในบริบทของ BCG ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดทักษะ BCG หลักสูตร BCG นะครับแล้วก็ Deep Tech ต่างๆที่จะเกี่ยวข้องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่าเราจะทำให้ BCG โมเดลเศรษฐกิจ BCG นั้นเป็นวาระแห่งชาติสามารถยกขึ้นมาเชื่อมโยงระดับระหว่างระดับเศรษฐกิจท้องถิ่นระดับภูมิภาคไปถึงระดับโลกได้นั้นก็จำเป็นจะต้องมีการสร้างเครือข่ายพันธมิตรกับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักลงทุนจากต่างประเทศเครือข่ายการวิจัยนะครับจากต่างประเทศเป็นต้นเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นั้นคือสิ่งที่เรากำลังมองว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับอย่างเช่นในภาคเกษตรนะครับซึ่งที่เรา มีศักยภาพอยู่มากนะครับถ้าเราสามารถที่จะมีนโยบายที่ชัดเจนแล้วก็มีการบริหารจัดการที่ดีนั้นเราจะมันจะพูดถึงเรื่องของ Smart Farmer เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของเกษตรแม่นยำเรากำลังพูดถึงเรื่องของการใช้ข้อมูลนะครับหรือ Big Data ในการตัดสินใจหรือการใช้ภาพถ่ายดาวเทียมเพื่อวางแผนการจัดการติดตามทางด้านเกษตรนะครับหรือแม้ทั้งในอุตสาหกรรมสุขภาพนะครับซึ่งก็จะมีเรื่องของวัคซีนเรื่องของยาซึ่งจะรองรับไม่ใช่แค่เรื่องของโควิดแต่อาจจะรองรับในเรื่องของกรณีที่มีโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำขึ้นมาเรื่องวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์เรื่องการแพทย์ทางไกลนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้นะครับก็ต่อเมื่อมีนโยบายที่ชัดเจนนะครับผมคิดว่าในสิ่งนี้รัฐบาลเองได้ประกาศให้ BCG เป็นวาระแห่งชาตินั้นก็จะทำให้รูปธรรมต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับที่น่าสนใจก็คือว่า ถ้าเราสามารถทำขึ้นมาได้นั้นคนในเกือบทุกๆระดับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรในระดับที่อยู่ฐานรากของพีระมิดนะครับ เป็นเรื่องของชุมชนในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนเรื่องของการเกษตรชุมชนไปจนถึงระดับของ SME นะครับซึ่งอยู่ตรงกลางของพีระมิดแล้วก็ไปสู่ระดับยอดของพีระมิดก็คือบริษัทใหญ่ๆที่จะสามารถนำเอาเรื่องของเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาใช้ได้เพราะนั้นเป็นการถักทอนะครับกลุ่มต่างๆเข้าด้วยกันพูดง่ายๆก็คือว่า BCG โมเดลนั้นจะสามารถที่จะตอบโจทย์ในการที่จะให้ความมั่งคั่งที่เกิดขึ้นมีการกระจายตัวมากกว่าโมเดลเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ในปัจจุบันไม่เพียงเท่านั้นนะครับโลกหลังโควิดนั้นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของมนุษย์คือของประชาชนเพราะฉะนั้น BCG เองมันตอบโจทย์เรื่องของความมั่นคงด้านอาหารเพราะเรามีเรื่องของเกษตรและอาหารอยู่มันตอบโจทย์ความมั่นคงในเรื่องของสุขภาพหรือสาธารณสุขเพราะเรามีเรื่องของการแพทย์และก็สุขภาพนะครับอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องแล้วก็เราตอบโจทย์เรื่องของนะครับความมั่นคงด้านพลังงานเพราะเรามี sector เรื่องของพลังงานสุดท้ายนะครับหลังโควิดฟื้นตัวแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือการจ้างงานนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวซึ่งเรามีศักยภาพอยู่มากนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอีกส่วนหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมทางด้านของเศรษฐกิจ สร้างสรรค์นะครับหรือ Creative Economy นั้นจะมีการจ้างงานอีกมากมายเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าโมเดลเศรษฐกิจ BCG นั้นมันตอบโจทย์นะครับการ ความมั่นคงของมนุษย์นะครับในสี่อย่างน้อยในสี่มิติคือในมิติของความมั่นคงด้านอาหารความมั่นคงด้านของสุขภาพความมั่นคงด้านของพลังงานและก็ความมั่นคงในการมีรายได้และการมีงานทำไปพร้อมๆกันนี่คือสิ่งต่างๆของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แต่อย่างที่เรียนไว้นะครับว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ BCG นั้นมันตอบโจทย์นะครับในเชิงของตัวเลขทางเศรษฐกิจผ่านเรื่องของการจ้างงานและก็ GDP แล้วมันยังไปตอบโจทย์นะครับในการ ในตัวเลขที่ไม่ใช่ตัวเลขแต่ว่าเป็นตัวเลขทางด้านของมิติคุณภาพทางสังคมทางด้านของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดการใช้ทรัพยากรลง2 ใน 3จากปัจจุบันการที่จะทำให้เราสามารถลด แก๊สเรือนกระจกได้ไม่น้อยกว่า50ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์หรือแม้ทั้งการที่จะลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงยาและเวชภัณฑ์ราคาสูงเนื่องจากว่าจากนี้ไปเรากำลังจะมาลงทุนในเรื่องของการผลิตวัคซีนหรือยาที่จำเป็นของเราเองนะครับแล้วก็ BCG จะตอบโจทย์ดัชนีความมั่นคงอาหารให้ประเทศไทยสามารถติดอยู่ใน1 ใน 5 ใน5 ปีข้างหน้ามีการกระจายรายได้ที่เป็นธรรมนะครับกับคนมากกว่า10ล้านคนนี่คือมิติในเชิงคุณภาพนะครับนอกเหนือจากมิติในเชิงตัวเลขในของการเติบโตนะครับทางด้านของ GDP หรือการจ้างงานนี่คือทั้งหมดที่เชื่อว่าถ้าเราร่วมกันขับเคลื่อนกันนะครับโดยที่เป็นความมุ่งมั่นของภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนนะครับทั้ง3ฝ่าย3ประสานนั้นทำงานร่วมกันก็จะสามารถที่จะทำให้เราตอบโจทย์นะครับว่าการสร้างความมั่งคั่งที่มีความยั่งยืนนะครับที่มีความท่วนทั่วแล้วก็มีความสมดุลในโลกของหลังโควิดนั้นก็คือสะท้อนผ่านโมเดลเศรษฐกิจที่เราเรียกว่า BCG นะครับซึ่งในส่วนนี้คือสิ่งที่ทางรัฐบาลได้ประกาศไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาครับ